สำนักงานอัยการสูงสุดร่วมปลูกต้นรวงผึ้งและต้นไม้ชนิดอื่นๆเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ นายอำนาจเจตเจริญรักษ์อัยการสูงสุดเป็นประธานในพิธีทำบุญตักบาตรพระสงฆ์จากวัดเทพศิรินทราวาสราชวรวิหาร เจ็ดสิบสาม รูปเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีพระธรรมวชิรปราโมกข์ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดเทพศิรินทราวาสราชวรวิหารเป็นประธานฝ่ายสงฆ์พร้อมด้วยคณะผู้บริหารจากสำนักงานอัยการสูงสุดร่วมพิธี นายอำนาจเจตเจริญรักษ์อัยการสูงสุดพลอากาศเอกสมคิดสุขบางกรมวังผู้ใหญ่ประจำพระองค์ เก้าศูนย์แปด และคณะผู้บริหารร่วมกันปลูกต้นไม้ประจำรัชกาลที่สิบหรือต้นรวงผึ้งบริเวณสวนหย่อมหน้าอาคารราชบุรีดิเรกฤทธิ์ศูนย์ราชการเฉลิมพระเกียรติแจ้งวัฒนะ ทั้งนี้เพื่อเป็นการเพิ่มพื้นที่สีเขียว โดยทั่วประเทศจะมีกิจกรรมร่วมกันปลูกต้นรวงผึ้งและต้นไม้นานาพันธุ์รวม เจ็ดหมื่นสองพัน ต้นเริ่มตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
แล้วก็ให้ให้จัดทุกจังหวัดเลยครับแต่ว่าโอเคเวลาก็ตามที่กำหนดไว้ครับ แต่ว่าปลูกต้นไม้เนี่ยจะเป็น หลักๆของทุกสำนักงานครับ